ขอบสนามDARKSIDEวันนี้ขอต่อเนื่องกับเรื่องราวหลังจากที่หายตัวไปแบบลึกลับนานกว่า1เดือนเศษๆสำหรับพี่หนุ่ยสราวุธมาสุขล่าสุดเขาก็ได้เผยตัวออกมาในที่แจ้งแล้วเมื่อช่วงสายๆของวันที่15เมษายนพี่หนุ่ยได้เดินทางไปเข้าพบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงของสมาคมที่มีพลตำรวจโทนิ่มมโนเป็นประธานแต่อย่างไรก็ดีนะครับการเข้ามาสมาคมกีฬาฟุตบอลครั้งนี้ของพี่หนุ่ยไม่ได้มีการเปิดเผยภาพออกมาสู่สาธารณชนแต่อย่างใดมีเพียงข่าวที่ออกมาจากทางฝั่งของสมาคมเท่านั้นจากข่าวของสมาคมที่เผยมาว่าสราวุธมาสุขให้ข้อมูลเกี่ยวกับการหายไปครั้งนี้ว่าตัวเขาเองมีปัญหาเข้ามาหลากหลายด้านทั้งปัญหาครอบครัวปัญหาทางด้านการเงินแต่ยืนยันชัดเจนว่ากรณีปัญหาด้านการเงินก็ไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นการพนันฟุตบอลแต่อย่างใดส่วนกรณีปัญหาครอบครัวก็เกิดจากตนเองนั้นได้แยกทางกับภรรยามาระยะหนึ่งแล้วแต่ยังมีปัญหาคาราคาซังเรื่องการตกลงเรื่องลูกซึ่งเพิ่งจะตกลงกันได้โดยให้ภรรยาเป็นผู้เลี้ยงดูและตนเองจะเป็นผู้รับผิดชอบในการส่งเสียค่าเลี้ยงดูจำนวนหนึ่งสำหรับปัญหาด้านการเงินนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้นายสราวุธเคยสังกัดสโมสรใหญ่มีรายได้จำนวนมากทำให้พี่หนุ่ยไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมากเท่าไรนักแต่ต่อมาเมื่อสังกัดสโมสรเล็กลงรายได้ก็เริ่มจะไม่เพียงพอจึงจำเป็นจะต้องไปหยิบยืมจากเพื่อนๆญาติๆทั้งหมดนี้นะครับจึงทำให้เกิดความเครียดจากปัญหาส่วนตัวทั้งหมดแต่ทว่าที่พีคที่สุดนอกเหนือจากเรื่องความเครียดที่เกิดจากปัญหารุมเร้าอีกสาเหตุที่เขาต้องหายตัวไปกว่า1เดือนเป็นเพราะว่าเกรงจะติดโควิด -19 และกลายเป็นตัวแพร่เชื้อได้ซึ่งเนื้อข่าวก็ระบุชัดเจนว่าในช่วงที่ฟุตบอลถูกเลื่อนการแข่งขันจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งในช่วงที่ไม่มีการแข่งขันสราวุธได้ไปใกล้ชิดกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิดจึงทำให้เกิดความเครียดเพิ่มมากขึ้นไปอีกและเกรงว่าถ้าหากไปร่วมซ้อมกับทางสโมสรตนเองอาจจะเป็นพาหะและมาแพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่นได้จากนั้นพี่หนุ่ยสราวุธได้ตัดสินใจแยกตัวไปอยู่ตามลำพังและไม่ยอมติดต่อกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อจะหลบหนีสภาวะความเครียดด้านต่างๆที่มารุมเร้าอย่างหนักจนพ้นระยะกำหนดเวลากักตัวซึ่งพี่สราวุธนะครับยืนยันชัดเจนว่ามีความประสงค์จะกลับมาเล่นกีฬาฟุตบอลในฐานะนักฟุตบอลอาชีพอีกครั้งหนึ่งโดยหลังจากที่ได้อ่านคำให้การของพี่สราวุธนะครับก็สรุปรวมได้ว่าเจ้าตัวนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนแต่ไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นพนันรวมไปถึงปัญหาส่วนตัวเรื่องครอบครัวแต่ทว่าที่หายตัวไปก็เพราะว่าเกรงว่าตัวเองจะติดโควิดเลยต้องขอไปกักตัวตามระยะเวลาและหลังจากสมาคมฟุตบอลพร้อมจะให้การช่วยเหลือก็เลยตัดสินใจเข้ามาพบบิ๊กออสในครั้งนี้แต่อย่างไรก็ดีเรื่องของหนี้สินเงินทองหรือปัญหาเรื่องการเงินต่างๆทั้งหมดไม่ได้มีการกล่าวถึง ซึ่งคงเป็นเรื่องที่ทางสมาคมต้องไปสอบสวนข้อเท็จจริงจากพี่หนุ่ยอีกครั้งและก็คงจะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาให้เรารู้แต่อย่างใดเอาเป็นว่าแค่ตอนนี้ตามหาพี่หนุ่ยเจอแล้วเจ้าตัวพร้อมเผชิญปัญหาก็เพียงพอแล้วเรื่องที่พี่หนุ่ยเล่าจะจริงหรือไม่จริงก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่จะหาทางจัดการปัญหาสืบสาวราวเรื่องและช่วยเหลือต่อไปจากนี้ไปเราก็ช่วยกันให้กำลังใจและขอให้พี่หนุ่ยกลับมาเป็นนักฟุตบอลอย่างที่ตนเองตั้งใจไว้ให้ได้อีกครั้งส่วนไอ้เรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามน่าจะเป็นบทเรียนราคาแพงของพี่หนุ่ยและหวังว่าจากนี้ไปทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับขอบสนามให้กำลังใจและนี่คือขอบสนามDARKSIDE หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ